สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวคิดการบริหารที่ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ POSDCoRB ค่ะ จากเอกสารที่เราได้ดูกันมาก็คิดว่าน่าสนใจมากค่ะว่า หลักการที่ดูเหมือนจะเก่าแล้วเนี่ยมันยังใช้ได้จริงๆไหมคะ กับโลกการทำงานทุกวันนี้ คนที่ต้องให้เครดิตเลยก็คือลูเทอร์กูลิกกับลินดอลเออร์วิกนะคะ ที่เขารวบรวมแล้วก็เสนอแนวคิดนี้อย่างเป็นระบบเลยในหนังสือ Papers on the Science of Administration ตั้งแต่ปี 1937 นู่นเลย ใช่ค่ะ ช่วงนั้นเหมือนเขาพยายามหาความเป็นวิทยาศาสตร์ให้กับการบริหารจัดการเนอะเป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาลองแกะดูค่ะว่าองค์ประกอบ 7 อย่างของ POSDCORB เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันยังสำคัญยังไงกับการบริหารองค์กรในยุคนี้บ้าง งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ถอดรหัสตัวย่อ POSDCORB กัน ว่าแต่ละตัวมันหมายถึงอะไรบ้างค่ะ
ครับ POSDCORB เนี่ยมันเหมือนเป็น framework หรือว่าเป็น checklist พื้นฐานของผู้บริหารในยุคนั้นเลยนะครับ ตัว P ตัวแรกเลยก็คือ planning ครับ การวางแผน
การวางแผนนะคะ
ใช่ครับ อันนี้คือการมองไปข้างหน้ากำหนดไว้ก่อนเลยว่าจะทำอะไรทำยังไง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ คือเป็นจุดสตาร์ทเลยครับ ต่อมาตัว O ก็ organizing การจัดองค์กร พอเรามีแผนแล้วใช่ไหมครับ ก็ต้องมาสร้างโครงสร้างองค์กรมารองรับ
อ๋อค่ะ
กำหนดว่าใครทำอะไร มีสายงานยังไง แบ่งงานกันแบบไหน อาจจะแบ่งตามหน้าที่ หรือตามความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านไปเลย เพื่อให้องค์กรมันเดินหน้าไปได้
พอมีโครงสร้างแล้วก็จะรู้ว่าต้องใช้คนแบบไหนใช่ไหมคะ ถึงจะไปที่ตัว S
ถูกต้องครับ ตัว S คือ staffing หรือการจัดหาบุคลากร ก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับคนเลยครับ
อ๋อ เรื่องคน
ตั้งแต่หาคน คัดเลือก ฝึกอบรม แล้วก็ดูแลให้พนักงานมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี เหมาะกับงานที่วางไว้ เหมาะกับโครงสร้างองค์กร พอมีครบทั้งแผน โครงสร้างแล้วก็คนแล้ว ทีนี้ก็ต้องมี D ครับ directing การอำนวยการ
การอำนวยการ
ครับ อันนี้เริ่มเป็นเรื่องของศิลปะในการนำแล้วล่ะครับ ต้องมีการตัดสินใจ การสื่อสารที่ดี การสร้างแรงจูงใจ ใช้ภาวะผู้นำทำให้คนทำงานให้ได้ตามแผน ตามเป้าหมาย
เหมือนเป็นตัวขับเคลื่อนหลักเลยนะคะ ให้ทุกอย่างมันเดินไปข้างหน้าได้
ใช่ครับ แล้วก็สำคัญไม่แพ้กันคือ coordinating หรือการประสานงาน
ค่ะ ประสานงาน
ครับ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกส่วนทุกแผนกทำงานสอดคล้องกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำไปคนละทิศคนละทางนะครับ ต้องเชื่อมโยงส่วนต่างๆ ให้มันราบรื่น ถัดมาคือ R ครับ reporting การรายงานผล
การรายงาน
อันนี้สำคัญมากนะครับสำหรับการควบคุม ติดตามความคืบหน้า ผู้บริหารต้องรู้ว่า เอ๊ะ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ผลเป็นยังไงบ้าง เพื่อจะได้ปรับแผนหรือแก้ไขปัญหาได้ทัน
เหมือนเป็น feedback loop กลับมานะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ และตัวสุดท้าย B คือ budgeting การงบประมาณ
อ๋อ เรื่องเงินเงินทองทอง
ครับ ไม่ใช่แค่ตัวเลขนะครับ แต่หมายถึงการวางแผนการใช้จ่าย การทำบัญชี แล้วก็ควบคุมเรื่องการเงินการคลัง ให้มั่นใจว่าองค์กรใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่าที่สุดตามแผนที่วางไว้ครับ
ฟังดูแล้วครบวงจรมาก ๆ เลยนะคะ ครอบคลุมตั้งแต่คิดวางแผนไปจนถึงการลงมือทำแล้วก็วัดผลควบคุมผลลัพธ์เลย แล้วข้อดีล่ะคะ ในเอกสารเขาบอกว่าข้อดีของการมองการบริหารแบบนี้คืออะไรบ้าง
ข้อดีที่ชัดๆ เลยนะครับ คือมันสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ช่วยให้องค์กรมีแนวโน้มว่าจะสำเร็จตามเป้าหมายได้สูงขึ้น เพราะทุกอย่างมันดูชัดเจนไปหมด
ค่ะ
มีสายการบังคับบัญชาเดียว ลูกน้องก็ไม่สับสนว่าต้องฟังใคร สมาชิกในองค์กรก็เข้าใจวัตถุประสงค์ตรงกัน แบ่งงานชัดเจน ใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่า ประสานงานก็ง่ายขึ้น จัดสรรงบประมาณก็เหมาะสม คือในยุคที่เน้นประสิทธิภาพและความชัดเจนมากๆ เนี่ย แนวคิดเนี้ยมันตอบโจทย์เลยครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงได้รับความนิยม แต่ในความชัดเจนมาก ๆ แบบนี้ มันก็น่าจะมีข้อจำกัดหรือว่ามุมที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับบางสถานการณ์อยู่บ้างใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ทุกทฤษฎีก็มีทั้งจุดแข็งจุดอ่อน ข้อเสียที่เอกสารชี้ให้เห็นก็มีเหมือนกันครับ เช่น บางหน่วยงานอาจจะติดนิสัยแบบว่า รอคำสั่งอย่างเดียวไม่กล้าตัดสินใจเอง
อ๋อ ค่ะ
หรืออาจจะเกิดปัญหาคอขวดได้ง่าย ถ้าต้องรออนุมัติ รอเครื่องมือรออะไรจากหน่วยงานอื่น ตามสายงานเป๊ะๆนะครับ ความคล่องตัวอาจจะน้อยลงไป
อืม ก็จริงนะคะ
แล้วก็อีกอย่างคือ การมีหน่วยงานหลักที่ใกล้ชิดผู้บริหารมากๆ เนี่ย บางทีมันก็อาจจะทำให้เกิดการแข่งขันกันเอง หรือแย่งชิงทรัพยากรตำแหน่งอะไรกันภายในได้เหมือนกันครับ
แล้วหลักการย่อยๆ อื่นๆ ล่ะคะ ที่เชื่อมโยงกับ POSDCoRB ที่เราพอจะเอามาปรับใช้ได้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะจากเอกสารที่เราดูมา
มีหลายหลักการเลยครับ ที่เหมือนเป็นเครื่องมือช่วยให้ POSDCoRB มันทำงานได้ดีขึ้น อย่างเช่นหลักสกาล่าที่เน้นเรื่องสายการบังคับบัญชาที่ชัดเจนจากบนลงล่าง
ค่ะ
หลักเอกภาพในการบังคับบัญชา อันนี้คือพนักงานควรรับคำสั่งจากหัวหน้าแค่คนเดียวพอ จะได้ไม่สับสน
อ๋อ ค่ะ คนเดียวพอ
ครับ แล้วก็หลักช่วงการควบคุม ว่าหัวหน้าคนหนึ่งควรมีลูกน้องกี่คนถึงจะดูแลได้ทั่วถึง มีประสิทธิภาพ หลักการเน้นที่จุดสำคัญ คือให้ผู้บริหารดูเฉพาะเรื่องที่มันเป็นข้อยกเว้น หรือเรื่องสำคัญจริง ๆ ไม่ต้องลงรายละเอียดทุกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
หลักเกี่ยวกับหน่วยงานหลักกับหน่วยงานอำนวยการ แล้วก็หลักเกี่ยวกับศูนย์กำไร พวกนี้ก็เป็นเครื่องมือช่วยให้การบริหารตามกรอบ POSDCORB มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
สรุปแล้ว POSDCORB ก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวแรก ๆ เลยนะคะ ที่ช่วยให้เราเข้าใจโครงสร้าง หน้าที่ของการบริหารจัดการได้แบบเป็นระบบมาก ๆ ถึงแม้จะผ่านมานานแล้ว แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดบ้างในบริบทที่ซับซ้อนขึ้นในปัจจุบัน แต่ก็ยังถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญมาก ๆ ที่ส่งผลต่อแนวคิดการบริหารมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า ในองค์กรยุคนี้ ยุคดิจิตอลที่ทุกอย่างมันเร็วมันเชื่อมถึงกันหมดเนี่ยไอ้หน้าที่ทั้ง 7 อย่างเนี่ยมันมีปฏิสัมพันธ์กันซับซ้อนขึ้นไหม หรือบางทีมันอาจจะหลอมรวมกันมากขึ้น
อืม น่าคิดนะคะ
แล้วลำดับความสำคัญของแต่ละหน้าที่อย่าง planning กับ coordinating เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปจากปี 1937 หรือเปล่า ในโลกธุรกิจที่มันผันผวนมากๆ ทุกวันนี้ ก็น่าลองเอาไปคิดต่อกันดูครับ